เมื่อคนขี้กลัวอย่างครูดรีมมาฝังตะกรุดจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ วันนี้เรามาฝังตะกรุดที่วัดโนนสว่างจังหวัดอุดรธานี คือหน้าตานางก็กังวลค่ะ กังวลมาก และในช็อตนี้นะ มันเป็นการต่อเข้าไปในนะ เอ้ย เจ็บ เจ็บ เอ้ย แทบจะร้องแทบน้ำตาไหล
นิดเดียว มึงลอง
หันมาต่อว่านะคะว่าเอ้ย
จิตสั่นไม่เจ็บมันก็เจ็บนะ
ไหนบอกว่าไม่เจ็บไง
นิดเดียวแหละ
แล้วก็ขั้นตอนนี้นะคะ เป็นการนำตะกรุดใส่ลงไปนะคะ แล้วก็เกลี่ยตะกรุดให้อยู่ในเนื้อนะคะ ให้เข้าไปในเนื้อ นี่ทุกคนเขาจะเกลี่ย เกลี่ย เกลี่ย ก็จะมีเลือดนิดนึงนะคะ ใครที่ไม่ชอบก็ข้ามผ่านได้เลยค่ะ แต่ตะกรุดที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องความดังมากนะคะ หมอปลายพรายกระซิบอะค่ะ ก็มาฝังที่นี่ดอกละแสนนะคะ แต่ของเราเนี่ยก็จะแบบฝังแบบกรุบกริบน่ารักน่ารัก พอเป็นพิธีพิธีนะคะ จากนั้นเขาก็แปะ
คือมันค่อยๆแจก
สำลีโอเคกลับบ้านได้
ของพวกนี้กลัวเจ็บเลยถ้าไม่กลัวมันจะไม่เจ็บเลย
ปังแล้วค่ะ